สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายก้อสไตล์ครับ มื้อนี้นายก้อมีเมนูเด็ดๆ มานำเสนอทุกท่านอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้นายก้อสิพาทุกท่านมาเฮ็ดนึ่งปลาแบบบ้านๆ ครับ เดี๋ยวเอาไปเตรียมวัตถุดิบ เบิ่งวิธีการเฮ็ดนำนายก้อเลยครับ
โอเค
สำหรับแจ่วปลาแดกที่เฮาสิตำมื้อนี้ครับ วัตถุดิบที่ใส่ก็สิมีพริกกะเหรี่ยงครับผม แล้วแต่มักนะครับ ความเผ็ดครับ พริกหยวกครับ หอมแดง มะเขือเทศครับผม สำหรับผักที่นายก้อสินึ่งกินกับแจ่วมื้อนี้ครับ ก็สิมีผักกาดขาวนะครับเนาะ มะเขือครับ แล้วก็ข่าอ่อนครับผม ส่วนหัวสิงไคนี่นายก้อทุบไว้ถ้าใส่หม้อต้มครับ ส่วนวัตถุดิบมื้อนี้ครับ ปลานิลหนึ่งโตครับผม ไซส์ก็บ่ใหญ่บ่น้อยปานใดครับผม นายก้อผ่าเคิ่งโตแล้วก็เอียบเรียบร้อยแล้วครับ เอียบใส่เกลือแล้วก็รสดีนะครับเนาะ หลังจากเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยครับผม เฮามาคั่วพริกตำแจ่วกันดีกว่าครับ ตั้งหม้อขึ้นครับ เทน้ำเปล่าลงไปจักหน่อยครับผม ใส่มะเขือเทศ หอมแดงลงไปคั่วก่อนนะครับเนาะ จนกว่าน้ำที่เฮาต้มมะเขือเทศกับหอมแดงครับ มันบกลงจักหน่อยครับ บัดทีนี้ครับผม ใส่บักพริกลงไปคั่วนำเลยครับ นี่ครับ สีบักงามเลยครับ พริกมาจากบ้านครับ แม่เฒ่าฝากมาให้เนาะครับเนาะ คั่วไปเรื่อยๆ ครับ จนกว่าพริก หอมแดง มะเขือเทศสิสุกนะครับเนาะ นายก้อก็สิแช่ไว้ประมาณ 2 นาทีครับ แล้วจั่งค่อยโคเล่ โคเล่ โคเล่ประมาณ 1 นาที แล้วก็แช่ไว้อีกครับ จนกว่าพริกสิสุก จะมีกลิ่นหอม สีดำจักหน่อยนะครับเนาะ บัดทีนี้เฮาก็พักไว้ให้มันเย็นครับ แล้วก็จั่งเอาไปตำอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ นี่ครับ สีสันก็สิประมาณนี้เลยครับผม พอคั่วพริก หอมแดง มะเขือเทศจนสุกแล้วเรียบร้อยครับ บัดทีนี้ครับ นายก้อสิพาทุกท่านไปเตรียมหม้อนึ่งเพื่อนึ่งปลากันครับ สำหรับวิธีการตำแจ่วครับ เดี๋ยวเฮานึ่งปลาเสร็จ เดี๋ยวเฮาค่อยไปตำนะครับเนาะ ตอนนี้ครับ ไปเตรียมหม้อนึ่ง นึ่งปลากันครับ
โอเค
นายก้อสิเริ่มใส่ผักกาดขาวลงไปก่อนเนาะครับเนาะ เพื่อบ่ให้เนื้อปลาติดหม้อครับ แล้วก็ใส่ข่าลงไปครับผม ข่าอ่อนมาจากบ้านคือกันครับ อันนี้ โอ้ เริ่มสิแก่แล้วครับ หลังจากนั้นครับก็ใส่บักเขือลงไปครับเนาะ ผักในตู้มีอิหยังก็เอามาใส่ครับ นายก้อสิประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ปลานิลครับที่เฮาเอียบไว้เนาะครับเนาะ เอียบเกลือแล้วก็รสดีครับ ตั้งหม้อขึ้นครับ ใส่หัวสิงไคลงไปครับ วางหม้อนึ่งที่เฮาเตรียมสินึ่งปลาครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ครับ นายก้อก็สินึ่งไว้ดนเติบอยู่ครับทุกท่านครับ เพื่อให้ทุกอย่างมันเข้ากันครับทุกท่าน แต่ตอนนี้ครับ ปลาของเฮาผักของเฮาก็ใกล้สุกแล้ว เดี๋ยวเฮาไปตำแจ่วปลาร้าแซ่บๆกินกับนึ่งปลาดีกว่าครับ ไปเบิ่งวิธีการตำแจ่วครับ
Okay.
เริ่มจากเฮาเตรียมครกไว้นะครับเนาะ ใส่บักพริกขั่วที่เฮาขั่วไปแล้วก็หอมแดงครับบัดทีนี้ก็ใส่ไปเลยสะบัดข้อมือครับผม ความละเอียดแล้วแต่ผู้มักนะครับเนาะ นายก็เอาละเอียดจักหน่อยครับเพราะนายก็สิคุยบักพริกแบบเผ็ดๆจักหน่อยครับ บัดทีนี้ครับพอพริกกับหอมแดงเฮาละเอียดแล้วเรียบร้อยครับ ใส่บักเขือเทศลงไปค่อยๆนวดก่อนนะครับเนาะ พอมันแตกแล้วเฮาจั่งตำให้เข้ากันครับ ตำทุกอย่างให้ละเอียดเข้ากันเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะบัดทีนี้เฮามาปรุงรสชาติกันครับผม เริ่มจากนี่เลยครับ ปลาแดกตอนของเฮาครับผมมื้อนี้นายก็ใส่2โตครับปลาแดกปลาตะเพียนนะครับปลาขาวบ้านเฮาครับผม ใส่ตอนไปแล้วใส่น้ำลงไปนำเนาะครับเนาะ ตามด้วยผงนัวครับแล้วแต่ผู้มักคือกันนายก็ใส่ช้อนหนึ่งครับผม แล้วก็น้ำปลาครับนิดนึงครับ และนายก็ใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อยนะครับเนาะเพื่อให้มีน้ำจ้ำแน่ครับ มาที่นี่ครับโคเล่เข้ากันครับผม โคเล่ไปเรื่อยๆจนกว่าเครื่องปรุงทุกอย่างมันเข้ากันนะครับเนาะ แต่ที่นี่เราก็ซิมรสชาติเบิ่งครับว่าได้รสชาติที่เราต้องการหรือยังครับผู้ลางคนเพิ่นก็สิบีบบักนาวใส่จักหน่อยครับผมแต่นายก็ได้บักเขือเทศลงไปละนี่ครับหน้าตาครับผม เป็นเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูนึ่งปลาแบบบ้านๆสไตล์นายก้อนะครับเนาะ แล้วก็ แจ่วปลาร้าครับ เอาสูตรนายก้อไปเฮ็ดเบิ่งครับผม รับรอง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บที่แท้ครับผม โอเคครับทุกท่านครับเดี๋ยวนายก้อไปจัดจานทุกท่านได้เบิ่งก่อนครับ ครับสำหรับเมนูนึ่งปลานี่ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับเนาะ วัตถุดิบก็บ่ต้องเตรียมหยังหลายครับผม ถ้ามีปลาครับ นี่เป็นอีกหนึ่งเมนูครับ เชื่อว่าหลายๆคนมักคือนายก้อครับผม ขอบคุณทุกท่านนำด้วยครับที่เข้ามารับชมคลิปช่องนายก้อสไตล์ครับ มีเมนูแซ่บๆนำเสนอครับผม
Okay.
แนะนำเมนูกันได้ครับอยากเบิ่งนายก้อเฮ็ดเมนูหยังครับผม ก่อนจากกันไปครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นายก้อนำด้วยครับเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้นายก้อขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ